สิบ อันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏยอดนิยมที่นักเรียนอยากเรียนมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม เว็บไซต์ Thailand Education Ranking สถาบันจัดอันดับด้านการศึกษาของไทย ได้จัดอันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบสาม ที่นักเรียนอยากเรียนมากที่สุด โดยการวัดความนิยมจากคะแนนโหวตของนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วประเทศโดยเก็บข้อมูลระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนี่คือ สิบ อันดับมหาวิทยาลัยราชภัฏยอดนิยมที่นักเรียนอยากเรียนมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม หล่นลงมาจากอันดับที่สี่เมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับมราชภัฏจันทร์เกษมโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมตั้งอยู่แขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แต่เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนฝึกหัดครูมัธยม เป็นโรงเรียนสหศึกษาชายหญิงเรียนร่วมกัน โดยมีหม่อมหลวงมานิตชุมสายเป็นอาจารย์ใหญ่คนแรก เปิดสอนในระดับฝึกหัดครูมัธยมรับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนฝึกหัดครูประโยคครูประถมและนักเรียนที่สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปดมาศึกษาต่อเพื่อเลื่อนฐานะจากครูหลักสูตรประกาศนียบัตรประโยคครูประถมให้สูงขึ้นไปสู่ครูประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม ต่อมากระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศยกฐานะโรงเรียนฝึกหัดครูมัธยมเป็นวิทยาลัยครูสถาบันราชภัฏและมหาวิทยาลัยราชภัฏตามลำดับ อันดับที่ เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หล่นลงมาถึง สาม อันดับสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตหลังจากเมื่อปีที่ผ่านมาอยู่ในลำดับที่ หก มหาวิทยาลัยราชภัฏที่นักเรียนอยากเรียนต่อมากที่สุด โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยกรมการฝึกหัดครูกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ริเริ่มผลักดันให้สถาปนาขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต บุรีรัมย์ และจังหวัดลำปาง โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตตั้งอยู่ณตำบลรัชดา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต บนที่ดินเนื้อที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ไร่ ระยะที่หนึ่งใช้ชื่อว่าวิทยาลัยครูภูเก็ต ต่อมาเปลี่ยนเป็นสถาบันราชภัฏภูเก็ตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ แปด มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม หล่นลงมาจากลำดับที่ ห้า มาอยู่ลำดับที่ แปด ในปีนี้สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเริ่มเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในชื่อโรงเรียนสตรีฝึกหัดครูนครปฐมโดยใช้ตึกหอทะเบียนมณฑลนครชัยศรีซึ่งตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบหก ถนนเทพา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม รับเฉพาะนักเรียนหญิง เปิดสอนชั้นฝึกหัดครูประชาบาล ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนฝึกหัดครูนครปฐมเป็นวิทยาลัยครูนครปฐมและในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏนครปฐมและเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ เจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ สิบสอง เมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสี่สิบ ถนนสุรนารายณ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีต้นกำเนิดมาจากโรงเรียนฝึกหัดครูมูลกสิกรรม ประจำมณฑลนครราชสีมา ซึ่งกระทรวงธรรมการได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่ข้างวัดโพ ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาเปิดสอนหลักสูตรประโยคครูมูลสามัญและประโยคครูประกาศนียบัตรจังหวัด ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อ ย้ายที่ตั้งไปอยู่ณที่ตั้งปัจจุบัน ปรับหลักสูตรการศึกษาและมีการพัฒนาการมาเป็นลำดับจนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในปัจจุบัน อันดับที่ หก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ขยับขึ้นมาสี่อันดับจากอันดับที่สิบของปีที่ผ่านมา โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ในชื่อโรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาเชียงราย จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยครูเชียงรายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏเชียงราย และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พุ่งทะยานขึ้นมา สิบเจ็ด อันดับจากอันดับที่ ยี่สิบสอง ของปีที่ผ่านมาสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ในชื่อวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี โดยเปิดสอนในสาขาวิชาครุศาสตร์ หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้เพิ่มการเรียนการสอนในสาขาอื่นๆ นอกจากครุศาสตร์ และได้รวมกับกลุ่มวิทยาลัยครูทางภาคใต้ ห้า แห่ง จัดตั้งสหวิทยาลัยทักษิณ โดยมีสำนักงานของสหวิทยาลัยอยู่ที่วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เปลี่ยนเป็นสถาบันราชภัฏและในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จนถึงปัจจุบัน อันดับที่สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ขยับขึ้นมาจากอันดับที่แปด เมื่อปีที่ผ่านมา พุ่งทะยานขึ้นสู่ลำดับที่สี่ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เริ่มทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นสถานศึกษาด้านการฝึกหัดครูแห่งแรกของประเทศไทย ได้รับการสถาปนาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในนามโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์ สังกัดกระทรวงธรรมการ ทำหน้าที่ผลิตครูเพื่อรองรับการขยายตัวของการจัดการศึกษาในระบบโรงเรียน มีมิสเตอร์กลินลอดชาวอังกฤษเป็นอาจารย์ใหญ่คนแรกมีที่ตั้งครั้งแรกอยู่ในบริเวณโรงเลี้ยงเด็ก ตำบลสวนมะลิ ถนนบำรุงเมือง จากนั้นได้ย้ายสถานที่ตั้งไปตามที่ต่างๆอีกหลายแห่ง จนถึงปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้า ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร อันดับที่สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา หล่นลงมาหนึ่งอันดับจากลำดับที่สองของปีที่ผ่านมาสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนราชวิทยาลัย แต่ชาวบ้านนิยมเรียกว่าโรงเรียนฟากขนน หรือโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยมีนาย เอ ซี คาร์เตอร์เป็นอาจารย์ใหญ่คนแรก ต่อมาได้ย้ายที่ตั้งเปลี่ยนชื่อ ปรับหลักสูตรการศึกษา และมีการพัฒนามาเป็นลำดับจนมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ซอยอิสรภาพ สิบห้า เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร อันดับที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สามารถเบียดแซงราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาขึ้นมาอยู่ลำดับที่สองได้สำเร็จ หลังจากเมื่อปีที่ผ่านมารั้งอันดับที่สาม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกของภาคเหนือ เป็นวิทยาลัยครูแห่งแรกที่ก่อตั้งขึ้นในส่วนภูมิภาค โดยก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในชื่อโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมประจำมณฑลพายัพ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยครูเชียงใหม่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสอง ถนนช้างเผือก ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อันดับที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รั้งอันดับที่หนึ่งไว้อย่างเหนียวแน่นสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แชมป์เก่าเมื่อปีที่ผ่านมา โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง ถนนอู่ทองนอก แขวงดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ตั้งอยู่ในพื้นที่สวนสุนันทา อันเคยเป็นเขตพระราชฐานของพระราชวังดุสิตในรัชกาลที่ห้ามาก่อน มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีรากฐานมาจากการสถาปนาโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เปิดสอนประกาศนียบัตรประโยคครูประถม ต่อมาจึงได้ยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยครูสวนสุนันทา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เปิดสอนถึงระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และมีการพัฒนาการมาเป็นลำดับจนเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในปัจจุบัน
รับชมและชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ